ดีใจเลย
ป้ามาถึงแล้วนะคะ
เมื่อนั้นน่ะมิตรยา
เราก็มี
เห็นได้บอกโก้ของกันเห็นได้บอก
มีมีมีข่าวดี <laughs> มาให้ให้เด็กๆและป้า
ป้าก็ได้
<laughs> ป้าก็ได้
ไม่น่าเชื่อ
ป้าก็ได้นะคะ
ไอเมียพยามา
คุณป้าเจริญป้า
เอ้ย พอดีได้ตังค์ไปเที่ยวนี่หว่า
พูดหมานค่อยบอกก็คือหมานแท้
มีแต่ว่าละแกงก็ดีเสื้อก็ดีเนาะเฮ็ดโอน
ป้าเจริญใจนะอันนี้ให้ป้า
โอ้ให้ป้า
ให้ป้าอ่าองค์ปู่
อ๋อ
ช่วยทำบุญองค์ปู่แล้วก็น้องน้ำมนต์
ช่วยโอโป ขอบคุณค่ะ คุณป้าเจริญใจ
แล้วก็น้องน้ำมนต์
โอ้
ขอบคุณครับเราจะได้เจอกัน
การศึกษาหมิวก็เหมือนกัน
ได้ทุนการศึกษาด้วย โอ้โห
นั่นแหละศึกษา
เราก็ได้ทุนการศึกษาดูแล
ศึกษาเรียนต่อ
ศึกษาแบบว่าสงสัยจะไปไอทัศนศึกษากรุงเทพก็
ปู อ๋อ ขอบคุณมากนะคะเอาไอ้มิวสมผลฝากเหลือ
ขอบคุณนะคะ
ป้า
เกิน
เบิ่งนี่อยู่รถตู้สิ
ไปจะไป
อ้าวทำไมผมอย่างนี้
จะไปจะไปจะไปกรุงเทพแล้ว จะไปหาพี่โอมแล้ว
ใช่
มีโปรแกรมอยากไปเที่ยวไหน
แกมเหรอ
อยากให้พี่เสือพาไปเที่ยวไหน สยามเหรอ
ก็อาจจะไปทางนั้นแหละไปทางโซนนั้น
เที่ยวสยามเราเราขึ้นรถไฟฟ้าไปหรือให้พี่เมิร์ดพาไป
พี่ว่ารถไฟฟ้าจะง่ายกว่าเพราะรถมันติด
ขึ้นรถไฟฟ้าเนาะสนุกดี
ไม่สนุกเลยจิบกริบเลย
เนาะ
ส่วนตุที่ส่วนรวมเงียบเลย
ใช่ เร็วเลย
แต่ก็ อืม
อยากไปไหนบ้าง
อ้าวกูเอาก่อนเลย ไอ้โป๊ะ
ว้าอยากถามถามน้องเขาจะไปอยากไปเที่ยวไหน
เพราะเวลาไปเซ็นทรัลก็ต้องก็ต้องขึ้นไป เพราะว่า
กูเอาซะก่อนเลย
อืม
มันจะยากรถมันติดพูดง่ายๆรถมันติด
อืม
มันยาก
แล้วเราก็ดูก่อนเนาะว่าเราไปไหนได้บ้าง แต่ที่แน่ ๆ ก็คืออยากไปสยาม
ไม่รู้ว่าไปทำไมไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
อันจริงไม่ได้อยากไปเที่ยวเลยครับไปไปหา
ก็ไปเที่ยว
ไปหาพี่โอมไม่เฉยเลยจริงๆอ่ะ
จริงๆก็อยากไปหาพี่โอม
ไปเล่นเกม พวกไปเที่ยวไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนดี
ไปหา แต่แต่พี่พี่โอมเปิดปิดเทอมไหมเนี่ยหรือไม่ได้ปิด
โอ้เห็นพี่โอมเล่นอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวหยุดได้ไหมหยุดได้ไหมเดินไม่ทัน
เดี๋ยวอย่าอย่า
เดินไม่ทันหยุดก่อนได้ไหม
เห็นพี่โอมเห็นพี่โอมเรียนแค่วันพุธเองนะ
เรียนแค่มันพุธใช่ไหม
มั้งนะเท่าที่เห็นนะ
อ๋อ
อืมเรียนแค่วันพุธ
แล้วทีนี้เราก็มีเวลาแค่ กี่วันสามวัน วันจันทร์เราก็มาเปิดโรงเรียนแล้ว
อืม
นะ
ใช่
แม่บอกว่าเดินทางวันไหนนะ
กลับวันอาทิตย์เดินทางมาศุกร์กลับวันอาทิตย์
โอ้ ครับ
ไปทางวันศุกร์กับวันอาทิตย์
อ๋อ
โอเค สรุปไปไหนก็ได้ ไปเปิดหูเปิดตาสักนิดหน่อย
ใช่ไปดู ดูถึงที่ไหนมันน่าไปก็ไปแหละ
อืม
เนี่ยน้าอยากถามเพื่อความมั่นใจว่าน้ำมนต์อยากไปหรือหมิวอยากไป แต่ฟังฟังดูน้าว่าน้าหมิวจะอยากไปมากกว่า
ไอ้วิวไม่อยากไป
ผมยังไม่รู้เลยสยามอยู่ใน
สยามมันเป็นเป็นเอ่อห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่มาก
อืม
เออใหญ่มากจริงๆ
ก็มีโรงหนังมีนู่นมีนี่เหมือนกันนั่นแหละ
จะหาดูหนังแหละ
เออมีร้านอาหารที่กว้างมาก
อืม
ไปหาดูหนังแหละ
เออ
อืม ก็เป็นนั่นแหละ
ชิว
ของอร่อยๆเยอะแยะมากเลย
แล้วก็
ไม่รู้จักด้วยซ้ำตอนนี้
ขึ้นรถไฟฟงไฟฟ้าอะไรอย่างนี้แหละ
อืม
รถไฟฟ้าก็ขึ้นแล้วอันนั้นอันนั้นไปสิไปนี่ไปเซ็นทรัล
ขึ้น BTS อ๋อ
เพราะถ้าไปรถ
อืม
เซ็นทรัล
ตัวเองอ่ะมันไปไม่ได้ รถมันติด
ใช่บ
อื ม
แต่แบบสถานการณ์เลยขยับขึ้นปุ๊บนี่แบบเงียบต้องเงียบนะห้ามพูดเลย
โห ถ้าไปกรุงเทพนี่ ถ้าไปก็ติดนะ แต่ถ้าเดินแบบใช้แบบ BTS โอ้โห ขึ้นลงขึ้นลงนี่ก็สนุกนะ
ใช่
เออมันไม่ติดไง
ชิวๆเร็วมาก
มันไปได้ มันไปได้หลายที่เลย
แค่ต้องจำให้ได้ว่าต้องลงตรงไหนขึ้นตรงไหน
อืมไปพารากอนไป
เพราะถ้าจำผิดที่ก็ลงผิดเลย
ใช่
เซ็นทรัลอย่างเงี้ย
เส้นทางไปหมดแล้วไม่ค่อย
แล้วไปอะไรที่ลิซ่ามาลิซ่ามาเลยนะ
เออแล้วลิซ่าไม่ได้ไปกับพี่แอนเนาะ
ที่ไหนนะไป
พี่แอนไปแต่เราไม่ไปเขาไปอย่างอื่น
อืม ตอนนั้นที่ที่ไปเขาน์ดาวน์ลิซ่ามาที่อะไรนะ
เอาจริงอ่ะตอนแรกอ่ะ ไม่ได้คิดว่าจะไปเลยซ้ำแม่ชวนคือแม่ก็เห็นว่ากดติดตามลิซ่าก็เลยว่าอยากจะให้ไป
ไม่ก็ อ่
เห็นว่าช
อืม
า
อบ ผมก็เลยกดเฉย
อ่า อ่า
ครับ
ๆก็แบบเห็นเขาแบบกดกันก็เลยกดกดด้วย แต่ไม่ได้ทำ
อืม
อ่า
อะไรหรอก
แล้วอันนี้ที่ไปนี้เออโทรหาพี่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 โอมยังครับ
โทรโทรเรื่อย
โบคุยแล้ว
โทรแล้ว อืม
คุยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไป
ๆก็แม่คิดถึงพี่โอมแหละก็อยากพาไปนั่นแหละ
อ่าพอดีบอกมองบอกช่วงนี้ผมก็ปิดเทอมผมอยากไปหาพี่
อืม
อืม
ก็ไปหาเล่นบ้าง
ค่ะ
ก็ก่อนไป
อ่าตกแรงตกลงตอนเย็นนี้กินข้าวกับอะไร
อืม
นั่นแม่ครัวถามแล้ว
เอา แม่ครัวถามอีกแล้ว
หรือว่า
ทั่วไข่
หรือว่าอิ่มอะไรคั่วไข่
ไข่อีก
อืม ทอดไข่
ไข่เหมือนเดิม
คั่วคั่วคั่ว
คั่วคั่วคั่ว
ออกคั่ว
ไข่
คือไม่ไม่น้ำมันมันไอ้นี่ตะมือคั่ว
ไข่ ไม่น้ำมันไม่น้ำมัน
ก็อร่อยดี
แบบน้ำอร่อย
เมื่อคืนนี่อร่อยอยู่บ่
ใช่อยู่
ใส่ปลาแดกได้เมื่อคืน
ไข่สุกไปหน่อย
อืม
ไข่สุกไปหน่อยเลยย่า
ไข่สุกไปหน่อย
มันเลยแข็ง
อื
แข็งบ่
อืม
ม
นั่นแหละ
วันวันนี้วันนี้ได้แบบได้ไปที่กกอกด้วยใช่ไหม
ป้าใส่ปลาแดกแล้วเมื่อคืนป้าทีนี้กลับไปพักผ่อน
แป๊บเดียว
เจอเจอนิกกี้ไหมนิกกี้เป็นไง
ไม่ได้เจอเลยปุ๊บลงถึงไม่เรียนปุ๊บส่งไม่เรียน
หมอสอง
โอ
ปุ๊บปุ๊บไปเลย
แบบโยนโยนโยน้โยนพี่แอนลงปุ๊บไปลงอย่างงี้ป้าป้าเลยเหรอ
ปิดประตู
ลงปุ๊บคุยปุ๊บปุ๊บอะไรนิดหน่อยไปเลย
เปิดประตูแอนลงปิดประตูกลับเลยบอก
เร็วมากรวดเร็วทันใจ
โอ
เออ
ไม่ได้กินข้าว
้
ไม่ได้กินข้าวบ่ไม่ได้กินข้าวบ้านย่าบ่
อืม
ไม่กินข้าวแค่ไอ้ร้านสเต็ก
อืม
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 อ๋อ
มื้อนั้นแหละแล้วก็แล้วปุ๊บแล้วก็ไปเลย
บ่อ๋อ
อืม
แค่ครั้งเดียวนะพี่แนกพี่แนกก็ยังอยู่อยู่ตอนนั้นน่ะ
อืม
บ่
อืม
อ่ะ
กินข้าว
และได้ข่าวว่าเดี๋ยวกินข้าวเสร็จจะปิ้นงานหรือเปล่าครับ
พอแล้ว
เนี่ยกินข้าว
ไปปิดเสร็จ
โอ้สุดยอด
เรียบร้อย
แล้ว
มากปิ้นเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
โอ้โหอะไรเนี่ย
พี่แอนจัดการไปหมดแล้วแค่ไปนั่งกดปุ๊บให้มันออกเป็นกระดาษก็พอ
อ่ะแล้วแล้วพรุ่งนี้ก็แพ็คใช่ไหม
เรียบร้อย
ตรงนี้ก็เล่นต่อ
อ๋อพรุ่งนี้ก็ลุยดูดู
รอดูเดี๋ยวถ้ามันลำบากจริงๆค่อยมาดูช่วย
มีมีเยอะไหมมีเยอะไหมเมื่อกี้ที่ปิ้นเมื่อกี้
กันอีก
ประมาณก็ประมาณเดิมประมาณสิบเจ็ดกว่าๆเท่าที่ดู
เหรอ
อืม
ปึกมันก็ประมาณ
โอเค
เท่าเดิมๆไม่ค่อย
อืม
ไปโอเคเข้าบ้าน
เอออ่ะ
โอเคไปพักผ่อน
มันเหนื่อยขี่รถมาทั้ง
อ่ะพัก
นั่นแหละถาม
วัน
ผ่อนฮะพักผ่อนพัก
แค่นี้โอเค
โอ้
ผ่อน
ขอบคุณครับ
ยไม่ต้องพักผ่อนค่อยหลับตลอดทาง
ที่เปลี่ยนเมืองเอง
เหรอ
นัดเจอกันเซ็นทรัลก็ได้เผื่อๆเลี้ยงชาบูเรา
โอ้โหเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
อยากกินเร็วมาส่งเลยเหรอคะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เลี้ยงชาบู
อืม
ตื่นหรือยังนี่ไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเนาะ
ยังไม่ได้กิน
เจ้าค่อยเรียบร้อยแล้ว
กำลังสนุก อ่ะกับอะไรนะนมหมดหรือยังอ่ะหืม
ที่ถ่ายกันเมื่อคืนเนี่ยลงหมดหรือยัง
มันจะไม่ได้ลงเลยจ้า
ยังไม่ได้ลงอะไรเลยติด อันนี้มันลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
ไปลงลงได้เออ
ของค่อยนะลงไปนะ
อยู่ ลิขสิทธิ์
หนึ่งชั่วโมง
แดงแป๋
ไม่
นอนนอนนอนตีอะไรกัน
ลืมใส่
หนึ่งชั่วโมงสามสิบหกคนดู
นี่ไง
ตีหนึ่งบ่คอยอันก็ใช่ว่าตี
อืม
เดี๋ยวเขามาดูย้อนหลังให้เป็นแสน
หนึ่ง
เหรอ
เออ
ค่อยนะมันมันก็ไม่ได้สนใจยอดหรอกค่อยคะแนนค่อยได้ดู
ตีสองบ่พอ
อยากลงเออเขาได้ดู
หมอลำ
ย่า
แล้วก็อยากลง
คอยนอนตีสองบ่พอเพราะว่าประวงกับคนละครึ่งอีกตีห้าลุกมาเอิ้นไอ้มิวอีก
เอ้ยค่อยจะเบิ่งหมอลำอืม อืม
ได้ไหม
บ่ได้
ไม่ตื่น
ก็บอกเข้าใจเนาะ
ของหนูต้องรอสามวัน
ไปปุ๊บไปเราไปธนาคารไปยื่นบัตรเลยไป
ไม่ต้องทำอะไรแล้วของหนูน่ะ
ตู้ ATM รอเงินเข้าอย่างเดียว แอนบอกว่าให้น้องหมิวพาไปตู้
ไป
ATM แล้วก็ไปเสียบบัตรประชาชน
ไปฟังไอ้นี่ไงไปในบ้านพี่แอนส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มเราน่ะ
ไม่ใช่คนเป็นแสนแล้วเหรอตู้
ยังไม่
และจะ
เอทีเอ็ม
ยืนยันตัว
เข้าใจ
เข้าใจ
คิว
ตนกัน
แล้ว
ยาวไปถึง
อีก
ไอ
อยู่ยาวไปถึงพูน
ถ้ามันยาวอยู่หนูจะไม่ลง
ดาวอังคารหมดเสือ
คิวยาวไปถึงเซเว่นเหรอมั้งป่านนี้ตู้
ป้าไม่ให้แม่ยก
เออ
เอทีเอ็มนะ
อยู่แบบนี้ป้าให้แม่ยกกลับก็เลยย้าย
คนที่รอก็ไปซื้อเซเว่นกินก่อน
ทำไมหนูยกสูงป้า
ไม่เรานึกภาพเลยอะ
ป้าไม่ดูด้วยว่าเท่ากันหรือไม่เท่ากันทำไปเลยของป้า
แตะหัวแตะหัว ฉลากอยู่ไหนฉลากอ่าไม่หายนะยังยังยังถามเฉยๆผิด
ได้สามแล้ว เออ ได้สอง
เออ
ได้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 
เราลองเราลองเอาบัตรไปยืนยันที่ตู้ดีกว่าเนอะ
เอายัดใส่เข้าไป
ถ้าเราซื้อเย็นๆแล้วจะไปทำอะไร
เอ็ดบัตรเมื่อเช้านี่หายเขาเดียวไปลูกกูได้
ก็นี่เด้เดี๋ยวเอาออกไปตลาดแล้วค่ะก็ไปลอง
เออเอาเอาบัตรไปยืนยันที่ตู้ดีกว่า
หาปุ๊หายเขาเดียวไอ้แย่ไปแล้วเมื่อเช้านี่เอ็ดบัตรอันนี้นะ
บีบเข้าอีกย่าบีบเข้า
อ่า
อืม
ปล่อยกันเลย
เออหายหายเขาเดียวไปแล้ว
เออพอดีเห็นไหมสวยงาม
โอ้แล้วถ้าคนเยอะล่ะ
สวยงาม
เราก็กลับใช่ไหม
คนเดียวก็กลับ
เออ
แป๊บเดียวเอง
เอา
ไม่
เดินมา
ตอนเช้านี้คนจะเยอะนะลูก
เพราะว่าข้างหลัง
เพราะว่าเขาเขาทำมันนี้กันเนาะ
มันไม่มีอะไร
อืม
เอาเดินมาก่อนพี่แอนตัวนั้นอ่ะ
นะอะไร
จะจะทำกล่อง
ลูกบอกว่า เจ้าก็อยากไปเบิ่งแต่หมอลำหมอล
เอาเอาปลาร้าออกให้ป้าแอน
เอาออก
ำ
แพ็ค
ไอ้ลงเมื่อคืนนี่เจ้าก็อยากไปเบิ่งแต่หมอลำหมอลำ เจ้าก็เลยมีแล้วบอก เจ้าก็เลยไม่มีเจ้าก็เลยว่าได้ไม่ได้เจ้าโหมันก็
อืม
อย่างมันจ้าแล้วก็เขาก็เดินออกไปเลยแหละก็มาอีกเอามาเบิ่งดูบัตรเจ้าหนามาเบิ่งดูเอามาดูหน่อยบัตรเจ้าหนามาเบิ่งนะแล้วให้มีว่าไปท่านอันตู้เอทีเอ็มแล้วก็ไป อันนี้มันจักอยู่แล้วพามันเอสอยู่เมื่อวาน
ตัวไหนไป
ตกลงแล้วบัดนี้เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้หมิวพาไปทำ
นู่นตัวนู้นหนูตัวที่วัดนู่น ตัวกำลังป้าแอนนู่น
แปะฉลาก ระวังแตกแปะนู่นด้วยอันนี้
ถูก
อันนี้น้อยไปนะ ไม่ต้องประหยัดนะเนี่ยอันนี้น้อยไปอืม
เอาหรอฟันไหมฟันฟัน
ใส่เยอะๆใช่ไหมเออใส่เยอะๆเลยเด้อ
ลุงวัดบอกว่าจะพาไปแต่ว่าจะไปกรุงเทพก่อนไปด้วยค่ะ
มันจะหลุดเวลาพยม
แกก็ไม่อยู่เหมือนกัน ใช่แกก็อยู่เหมือนกัน ไปกันเองเลยไหม วันนี้จันทร์เอาไม่อยู่เขามาตอนเย็น
คนละแปะ
มา
คือเป็น
ต่อไปหมดยัง
จันทร์ถึงศุกร์
เออแล้วบอกป้าดา
ยัง
เอามาแม่เอามา
เหลืออะไร
อันใหญ่แล้วเอามาก่อนเอามาห่อแล้วก็จะเฮ้ออันไปส่งข้างกล้องเอามาเอาไว้
อยู่หลังพี่เอ็มหลังพี่เอ็ม
เยอะ
พอหรือยัง
ไม่มีคำว่าน่ารัก
มันจะหมดไหมเนี่ยพอละ
ถ้าเมื่อคืนนะถ้าเราดูหมอลำ
ไม่มีบินนะอันเนี้ย
อ้าวไม่มีจริงบ่
ไอ้อันนี้ไม่มีบินเหรอ
อะไร
เนี่ยรังเนี้ย
บินเขาบอกว่ามีอันเดียว
อ๋อให้เอาเอาไปห้าไปไว้นะบ่
ส่งอันเดียว
ไอ้ที่ส่งอันเดียวคืออันไหนล่ะรังไหน
ไม่ใช่
บินอยู่ไหนมิวบินอยู่ไหนลูก
ล่ะ ที่ส่งอันเดียวคืออันไหน
นี่ไงอยู่กับป้าเออป้าไทยบ้านนะ
เออก็นี่ไงนี่
ก็ป้าที่ว่าแพ็คแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็แพ็คแล้ว
อันนี้อย่างงี้จะไม่แปะ
แต่ว่า
เออรู้แล้วแต่หมายถึงของอันเนี้ย
อันนี้เขาบอกว่าอันเนี้ยทำไว้
อ๋อ อันนี้ก็คือทำ
ทำมาแค่กล่อง
ส่งพรุ่ง
ไว้
เดียว
นี้
ขอให้ส่ง
ไอ้นั่นยังไม่ให้ส่ง
เออถ้าทำไว้ไม่ต้องส่ง
เออทำไว้แต่ส่งพรุ่งนี้
เออ ยังไม่มีป้ายก็ยังไม่ส่ง
มันก็ต้องมีส่งพรุ่งนี้ไงทำไม
มาแต่ในความคิดของค่อยแหละถ้ายังไม่ส่งไม่ต้องทำ
อ๋อมันจะหลง
บอกเออจะเอา
เออมันจะ
บอก
ไว้มันจะหลงอะเอาไว้จะ
หลง
เออ
ซื้อ
ก็ทำกล่องเอาไว้นะ
เออยังไม่ต้องแพ็ค
เออ มันไม่มีป้าย
เออ
เออ เอา
ไม่ต้องแพ็คไม่งั้นจะหลงแล้วยกไปยกมาเอายกไปให้เขาหมด
ทำกล่องเอาไว้ก็พอ มันจะได้แป๊บเดียว
เสด็จน้องกับเสด็จพี่คุยกันเนอะ
ไม่ต้องแพ็ค อันที่ไม่ได้ส่งวันนี้ไม่ต้องแพ็ค
แบบเมื่อกี้เหรอ
เออแม่
อ่ามามา
ไม่งั้นมันจะหลงไงยกไปให้เขาหมด
มานี่มาใส่ไว้ตรงนี้เสือนี่
เอาไปเรียงไว้นะ
เออ
นี่ไง
เอา
นี่เราทำอย่างนี้พอแล้ว
นี่ที่เราเรียงไว้นี่
ครบยังเออเอา
เออนี่แหละ
เออ
ของพี่แอนเอา
กี่กล่องแล้วอ่ะสามแล้วเหรอ
ค่ะ เอามาอีกอันนึงเหลืออีกหนึ่งนึงไง
ขาดอีก อาม่าหนึ่ง
ตรงหน้าประดานะเอามา
นะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ลงหน้าเกินขอร้อง
เออทำกล่องอย่างนี้ไว้อะถูก
ไหนไหนย่า
อ่าเนี่ยอย่างนี้
แล้ว
แตกกันเติม
แหละง่ายกว่า
เอออ่ะคอยว่าอยู่
กันแตกไป
ถูกต้อง
มันจะหลง
นี่สำเร็จแล้วบอลเราวันนี้น่ะ
สำเร็จแล้วแค่นี้เอง
เสร็จแล้ว
หมดแล้ว
จ้ะนี่แหละถึงบอกว่า
เอาเก็บ
อย่าเพิ่ง
เก็บ
อันนี้อันนี้เอา
กิน
อุปกรณ์ เก็บ
ไปเก็บ
ไหนไหนล้าง
อุปกรณ์ เสร็จแล้ว
อันนี้เด้อันนี้นะเอา
อุปกรณ์
ไว้ข้างบน
มาไว้นะซื้อๆบ่
เออยกออกมาซื้อๆ
อ้าว
เอาไปไว้ข้างใน
เออ ตอนนี้เราก็รอรถมา
เอออุปกรณ์
เก็บอุปกรณ์
เก็บเก็บ อ๋ออันนี้อันนี้ของใช้นะ
โอ้ยขนาด นั่งแล้วลุกยังเดินยากเลยเนี่ย
นานไปดูหมอลำ.